สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงบ่ายนะ อ่าทำไมต้องมาช่วงบ่าย เพราะว่า นี่มาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเซ็ตเราได้ขึ้นไปชนที่ หนึ่งพันหกร้อย สี่สิบเก้า นะ ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณตรงเนี้ยใช่ไหม แล้วเขาก็ย่อกลับลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็ เฝ้าระวังดีๆนะ เฝ้าระวังดีๆนะครับ ตัวนี้ อันตรายนะ เพราะว่าชนแนว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชนแนวต้านใช่ไหม แล้วไปต่อไม่ได้ เขาก็จะต้องย่อลงมา ย่อลงมาแบบนี้นะครับ ย่อลงมาแบบนี้นะ เพื่อ สะสมพลังนะ หรือว่าเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแบบนี้ อืม เราค่อยเลือกทาง ถ้าทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ก็ไปต่อแต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ย หลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็จะลงมาโซนข้างล่างต่อนะครับนะ โอเค เนาะ ก็เลยมาอัปเดตให้ช่วงบ่ายนะครับ คราวนี้มาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ หุ้นรายตัวก็จะเป็นตัวแรกเป็นตัวเดลต้านะ ตัวเดลต้า ตัวนี้ อ่า เรียบร้อยครับผม ใครที่ตามกันมานะ เดลต้า ใครที่ตามกันมาก็ทะลุแนว take profit ที่เราให้ไปแล้วนะครับ ทะลุแนว take profit ที่ให้ให้ไปแล้วนะ ก็ไปต่อนะ คราวนี้เดลต้าจะไปที่ตรงไหนนะครับ เดลต้าจะไปที่ตรงไหนก็ high เดิมเขาอยู่ตรง นี้นะ ตรงนี้นะ แล้ว แล้วก็มีแนวต้านตรงนี้ด้วยนะ อืม มีแนวต้านตรงนี้ด้วย เออ นะครับ ก็เฝ้าระวังแล้วกัน เนี่ย ชนแนวต้านพอดีเป๊ะๆเลยนะ แนวต้านของ time frame โอ้ week เลยนะเนี่ย เนี่ย เมื่อเดือน กันยา สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะ กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เฝ้าระวังแล้วกันนะ ตัวนี้นะ สำหรับใครที่ติดมาตรงนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้หลุดดอยแล้วนะ เออ เอาใกล้หลุดดอยแล้วนะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรนะ สำหรับเจ้าตัวเดลต้านะครับ ก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะ อ่า เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ เฝ้าระวังนะ เดลต้าเฝ้าระวังบริเวณตรงนี้แหละ หนึ่งพัน นี่ เดี๋ยวผมไฮไลท์เปลี่ยนสีให้นะ สีเหลืองนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะ เฝ้าระวังตรงนี้นะ คือแบบ เอ้ย เพราะว่ามันอาจจะมีแรงเทขายเนื่องจากว่ามีคนติดมาตั้งแต่ นั่นแหละ ช่วงที่ผ่านมานะ แต่ว่ายังก็ยังมีแรงซื้อแข็งแรงอยู่นะ ยังมีแรงซื้อแข็งแรงอยู่นะสำหรับตัวเดลต้านะครับนะ โอเค คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดร้อยแปด บาทนะครับ เจ็ดร้อยแปด บาท อ่า ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ อ่า โอเค ถัดมา PTTEP อ่า ตอนนี้หลุดหรือยัง หลุดแนวรับที่ให้ไปหรือยัง อ่า หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะ แล้วก็มารอดูอีกทีตอนที่เขาลงมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกสำหรับตัว PTTEP นะ อืม ขายทำกำไรบ้างนะครับ อ่า โอเค คนที่ไม่มีของก็รอแถว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะสำหรับตัวนี้ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ Siri อ่า Siri ก็มีโอกาสไปต่อเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ที่เรา อันนี้เราก็ให้แผนกันไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาแนวต้านใกล้ๆแล้วกันเนาะ แนวต้านใกล้ๆตรงนี้ ตรงนี้ หนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์นะครับ หนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์ เออ ของเจ้าตัว Siri นะ หนึ่งบาทแปดสิบสี่นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็นู่นเลย สองบาทสี่สิบแปดนะ ตอนนี้ก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะสำหรับตัว Siri CPALL sideway แล้วนะครับ sideway แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปแหละ มีโอกาสขึ้นไปถ้าแบบนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปด้านบนนะ เอช เอ เป็นสีเขียวมีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะครับ หกสิบเก้า บาทนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสอง นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสอง บาทนะครับ ถัดมา BDMS อ่า BDMS อ่า ตอนนี้หลุดยัง หลุด stop loss ยัง เราให้วาง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ ถ้าหลุด ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ออกก่อนนะสำหรับตัว BDMS นะครับ อืม เนาะมันก็มีโอกาสย่อลงมานะ ปูน ปูนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ ถ้าคนมีของวาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ คนที่ไม่มีของก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดเขานะครับ รอแถวนี้เลย สองร้อยสี่สิบสี่ นะ ฮาน่า อ่า ฮาน่า ฮาน่าก็ยังถือต่อไปนะครับ ฮาน่ายังถือต่อไปนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบสอง บาทนะ ห้าสิบสอง บาทนะครับสำหรับตัวฮาน่า เอช เอ ยังเป็นสีเขียวอยู่ถึงแม้ว่ามันจะลบนะ แต่ว่าเราอ้างอิงสีของมันนะ ถ้ายังเป็นสีเขียวอยู่ก็ถือต่อไปได้นะครับ ตัวถัดไป AOT เป็นแนวโน้ม sideway up นะ คนที่รอซื้อก็รอซื้อแถวนี้นะ เจ็ดสิบสาม บาทนะ อย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ อย่าเพิ่งรีบซื้อนะ ตัว AOT AURA AURA เราต้องดู time frame เลย อ่ะ AURA ขึ้นมาทดสอบตัวเดิมละ ขึ้นมาทดสอบอันนี้เดิมแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากร่วงมาใช่ไหมร่วงมันมีแนวรับบริเวณตรงนี้ใช่ปะเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้ว ถ้าทะลุตรงนี้ไปได้นะ แนวถัดไปคือ สิบหกบาทสิบสตางค์นะสิบหกบาทสิบสตางค์นะสำหรับ AURA นะ ใครจะเทรดก็ ก็เทรดได้ครับ แต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ที่ สิบห้า บาทนะสิบห้า บาทนะครับ ถ้าหลุดก็ออกก่อนอะไรเงี้ยนะสำหรับตัว AURA นะครับ คนซื้อขายทองเยอะมากแต่ปีใหม่แล้วนะ อ่า ตัวสุดท้าย KBank KBank เป็นแนวโน้มขาลงนะเนี่ยตอนนี้อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ไม่ต้อง รีบเข้าไปซื้อนะครับ คนที่มีของขายหรือขายถ้ามันหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อืม ถ้าจะรอรับ KBank เนี่ย รอรับแถวๆนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ อืม สำหรับตัว KBank นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้สัญญาณของหุ้นในเซ็ตห้าสิบนะครับ หุ้นที่ในเซ็ตห้าสิบมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะ สัญญาณซื้อสัญญาณขายก็สามารถ สมัครนะ สมัครเป็นสมาชิก Signal ได้นะครับ อ่า ก็จะมี Signal บอกเป็นในไลน์แจ้งเตือนนะ นะครับ ให้เราไม่ต้อง เอ้ย ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ แล้วก็มันก็จะมีสัญญาณบอกให้ เพราะมันมี จุดเข้าซื้อนะใน time frame หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง หรือว่า time frame day อะไรเงี้ยนะครับนะ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาในไลน์ได้นะครับ ไลน์ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะ ทิ้งไลน์ไว้ให้ในใต้ description นะ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ